เลิศมาก ยั่วมากค่ะ ยั่วแฮงค่ะ กบจ้ะ ขาใหญ่ๆ จ้ะพี่น้องเนื้อ สวัสดีค่ะ พบกับช่องกินแซ่บกับเฟรม Channel นะคะ ก่อนอื่นเฟรมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้เฟรมด้วยนะคะ ค่ะ มื้อนี้จะพามากินต้มกบตัวใหญ่ๆ จ้ะพี่น้อง นี่เบิ่งจ้ะ ใส่ใบมะขามอ่อน แล้วก็ใส่ผักกะแยงนำเด้อจ้ะพี่น้อง หอมหอมจ้ะพี่น้อง แล้วก็มีแจ่ว แจ่วเป็นแจ่วบักนาวจ้ะ โอ้ย หอม ซดน้ำกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน น้องเฟรมก็มีวิธีทำนำนะคะ เดี๋ยวน้องเฟรมจะบอกในคลิปอ่ะ เป็นแจ่ว ขาใหญ่ๆ เลยจ้ะพี่น้อง ขาแน่นแฮง ต้มสองตัวคงกินบ่หมดจ้ะพี่น้อง ตัวใหญ่แฮงจ้ะ ให้เบิ่งอันใบมะขามอ่อนนะจ้ะพี่น้อง ข่าอ่อนก็มีจ้ะ ข่าอ่อน โอ้ย มีแฮง โอ้ ขามัน มาแล้วพี่น้อง ต้มกบตัวใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ ซดน้ำโกกๆนำกันจ้า มา ใบมะขาม ข่าอ่อนจ้ะ แล้วก็มีใส่ผักกะแยงนำจ้ะพี่น้อง แจ่วแซ่บๆ ขากบจ้ะพี่น้อง กินแจ่วบ้าง โอ้ย ฟินหลาย แซ่บ แซ่บจ้ะพี่น้อง เลิศมาก ยั่วมากค่ะ ยั่วแฮง ขากบจ้ะ ขาใหญ่ๆจ้ะพี่น้องเนอะ นัมเบอร์วันเลยจ้ะ พ่อกบเลยแหละ ใหญ่คักใหญ่แน่ กบบ่ได้ซื้อเลยจ้ะ FC เพิ่นเอามาให้จ้ะ ให้น้องเฟรมก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้น้องเฟรมแหน่เด้อจ้ะพี่น้องป้องปายสู่ทุกคน ทั้งช่องยูทูบ ทั้งเฟซบุ๊กนะคะ มีหยังแซ่บๆ น้องเฟรมก็จะมาเฮ็ดให้กินอีก ขออนุญาตใส่มือเด้อจ้ะมื้อนี้ มันแฮ่งแบบลาวๆ บ้านเฮาเนาะ แซ่บแฮงจ้ะ พี่น้องจ๋า จั่งใดน้องเฟรมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเฟรมแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ มื้อนี้น้องเฟรมกะขอจบคลิปเพียงแค่นี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ